เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน สเต็ปแดด คนอะไรสอนลูกให้เรียกพ่อเลี้ยงว่าพ่อเลี้ยง เขามีแต่สอนให้เรียกพ่อไปเลย แล้วใส่ชื่อว่าพ่อดาริลนี่โพสเรียกควายให้มาพิมพ์ว่าสู้สู้ใช่ไหม ให้ที่พักผู้ต้องหาตามหมายจับ รู้ทั้งรู้เรื่องไม่ลับหลับอยู่ไหน มันพี่บอยสนิทกันไม่มั่นใจ โทรถามสิบอยพร้อมไปช่วยสแกน ไอเอฟซีก็ผีบ้าปัญญาอ่อน สู้ๆนะขออวยพรบอกหวงแหน คนเป็นแม่เหมือนเหมือนกันรักข้ามแดน ไม่เคยเจอแต่วิ่งเจ้นมาปลอบใจ ประเด็นคือมือถือสากปากถือศีล มาบัดนี้อยากเข้าวินมึงเห็นไหม เอาลูกชายสายเลือดตนจีนปนไทย อิตาเลียนผสมใส่ ดี เอ็น เอ สอนลูกเรียกไอ้ดาริลสเต็ปแดด เอาเด็กมาร่วมเปื้อนแปดมาหันเห เรียกน้ำตาความสงสารออกทะเล หากคิดถึงไปกล่อมเหข้างๆกัน ขอเยี่ยมญาติฉลาดด้วยกูช่วยคิด แล้วเปิดข่าวเผยชีวิตรักพลิกผัน สอนลูกเลยมันเป็นใครสอนทั้งวัน มาปรึกษาเฟซสร้างสรรค์แอดมินเอ จะเอารูปตอนสมัยเป็นบาร์โฮส หรือสมัยเป็นหนุ่มโสดตาเขเข รูปพิงกี้ที่ติดคุกใจเกเร พ่อใหม่แม็กคูลและเท่เกี่ยวอะไร แดกข้าวซอยบ่อยกี่คนบนบ้านผี อภิรักษ์อีจิกกีคือสหาย คุณอาไบวชิรวิทย์เกือบวอดวาย ส่วนไอ้โบ๊ทร่างสูงใหญ่นอนในกรง ไอ้ดาริวมีลายสักก็สักทับ คนรักเก่านั่งด่ายับเละเป็นผง ถามเพชรจ้าถามนิวเคลียร์จะหายงง ถามตีตีให้ลูกปลงเรื่องดงโจร ส่วนตัวแม่ก็แชร์ห้องส่องทางหนี ปากหน้าปากกูขอทีไปออกโหน มึงกล้าไหมอุ้มลูกรักร้องตัวโยน ให้พี่หนุ่มถามโดนโดนมึงตอบมา ข้อที่หนึ่งเพิ่งรู้ข่าวตอนพิงกี้ แน่ใจนะแต่งสามีเดือนเมษา โชว์แหวนมั่นหรือแหวนแต่งมึงว่ามา ได้เสียกันก่อนเมษาจริงไม่จริง ข้อที่สองข่าวพิงกี้มีนานแล้ว แต่มาจับมาแดกแห้วเข้าคุกหญิง ตอนปลายปีสองห้าหกห้าคนติติง ดังทั่วโลกผัวหน้านิ่งหรือตกใจ ข้อที่สามหากผัวบอกไอกลัวมาก ไอเป็นเหยื่อเป็นขี้กลากหมออยู่ไหน ต้องกลับบ้านก่อนนะยูขอลาไกล อยู่ก็ซวยมีเพศภัยใจไม่ดีนั่นแปลว่าเป็นคนดีที่กลัวพระหากไม่ผิดพร้อมปะทะบทขยี้นี่อะไรผ่อนผัดเรื่อยเลื่อนกี่ที บี เอส ไอ นิ้วกลางชี้ได้แต่รอสรุปเลยมึงตอแหลนางซาร่าหน้าสวยสวยวัดความหนาบ้างไหมหนอหนากี่มิลหนากี่เซนหัวถึงคอส่งประกวดมิสแต่หลออยากขอมงข้อที่สี่มีรูปลูกพิมพ์เมสเสจเพื่ออะไรอีซอเจ็ดยังเดินหลงเพจใต้เตียงดงดาราบอกกูงงข่าวใส่ไข่ยังนั่งปลงดงดอกทอง เด็กควรห่างวางเอาไว้ในที่ลับอย่าข้องแวะเอามาสับเด็กจะหมองกูนึกว่ามีแค่แม่แบบลำยองใครหัวอ่อนใครติ้งต้องเชียร์ต่อไป นั่นล่ะครับท่านผู้ชมพี่ยุทธกล่าวเรื่องน้ำเน่าเน้นฉากเศร้าเล่าไปได้แล้วที่แม่งโกงจนคนยิงตัวตายอย่าลืมเล่าบอกลูกชายนะคนดี จบตอน สเต็ปแดดคนอะไรสอนลูกให้เรียกพ่อเลี้ยงว่าพ่อเลี้ยงเขามีแต่สอนให้เรียกพ่อไปเลยแล้วใส่ชื่อว่าพ่อดาริวนี่โพสเรียกควายให้มาพิมพ์ว่าสู้สู้ใช่ไหม พิษเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี